สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะนี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะประจำปัก แรกของเดือนเมษายน นะจ๊ะมาดูกันค่ะ ขอไพ่พลังงานของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ The Devil เอ๊ะ อุ๊ยยังไงนี่นะคะ กล้องโฟกัสสิโอเคไพ่ The Devil ค่ะไพ่ The Devil บางท่านคุยกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ความหมายของไพ่ The Devil ตอนนี้คุณอาจจะมีภาวะหรือว่าอารมณ์ความคิดความรู้สึกอะไรบางอย่างอยู่ใน คุณดื่มด่ำอยู่กับความรู้สึกอะไรบางอย่างบางท่านก็ดื่มด่ำในความรู้สึกที่แบบอยากเอาชนะนะคะบางท่านก็ดื่มด่ำอยู่กับความรู้สึกที่แบบ ยังมีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่ณตอนนี้อะไรเงี้ยเหมือนประมาณว่าคุณอยู่ในห้วงของอารมณ์ที่ไม่โกรธก็ไม่แค้นก็แค้น แบบเอายังไงนะหมายถึงว่าถ้าแค้นคือแค้นไปเลยถ้ารักก็คือหลงรักหัวปักหัวปั๊มไปเลยนะคะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อว่าคุณเจออะไรกันมาบ้างคะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ สามดาบค่ะแน่นอนจะไม่ให้แค้นได้ไงล้อเล่นอย่าไปแค้นกันเลยนะคะการให้อภัย คนอื่นเท่ากับว่าเราได้ให้อภัยตัวเราเองด้วย นะคะไพ่สามดาบเห็นไหม นะคะ รักสามเศร้าอะไรอย่างเงี้ยในตามคำทำนายทั่วไปที่เป็นมาตรฐานนะคะแต่ไพ่แปดไม้เท้าออกมาบอกว่าความสัมพันธ์นี้อยู่ๆมันก็ยังไม่มีอะไรระแคะระคายหรอกแต่อยู่มันมีเหตุการณ์ระแคะระคายขึ้นมาจนทำให้คุณรู้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยไม่ได้มีแค่คุณกับเขานะคะแต่ทำยังไงได้อะมันเป็นแฮงแมนไปแล้วคือมันมาถึงขั้นนี้แล้วคุณก็เลยทำอะไรไม่ได้อะได้แต่อยู่ในสภาพนี้นะคะคนห้อยหัว จริงๆมันอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ เหมือนเรามีเซนส์อยู่บ้างแต่อยู่ๆมันมีหลักฐานพิสูจน์ออกมาว่ามันเกิดขึ้นจริงๆคุณอกหักดังเปาะเลยนะคะคุณรู้สึก มันใช่จริงๆด้วยอะไรเงี้ยแล้วในบางท่านบางคนคุณไปเจอเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่เขาพูดจา บางอย่างแทงใจดำคุณค่ะ คุณรู้สึกว่ามันคาดไม่ถึงกับสิ่งที่เจอ นะคะแต่พลังงานของคุณมันเป็นภาวะที่ยังอยากอยู่ในสภาวะตรงนี้อยากรู้ว่าคนนี้มันจะไปถึงไหนมันจะทำยังไงกับเราต่อ ไพ่ Temperance ค่ะบางท่านคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนู อันนี้หมอมองว่านะคะแป้งมองว่าตามไพ่ที่ออกคำพยากรณ์เนี่ย คุณอยู่ในภาวะที่ว่า ยังรู้ไม่สุดหรอก คุณอยากรู้จักคนคนนี้ไปอีก คุณต้องการอยากสืบหาเหตุผลให้มากกว่านี้ นะคะ กับคนคนนี้ เห็นไหมไพ่ Wheel of Fortune กับ Two of Cups พอคุณจะเริ่มหาเหตุและผลในการ support ความจริง คุณต้องการอยากหาความจริงแล้ว นะคะ คุณอยากเป็นนักสืบโคนันขึ้นมาแล้ว Wheel of Fortune เขาบอกว่า แต่สถานการณ์ในความสัมพันธ์กลับดีขึ้น เขากลับมาทำดีกับคุณค่ะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นไพ่สองถ้วย มันเลยทำให้การสืบค้นหรือข้อสงสัยอะไรบางอย่างที่คุณมีต่อตัวเขา มันถูกพักไป และสิ่งที่พวกคุณเจอกันอีกคืออะไร The Lover มันให้คุยชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน แต่ว่าในขณะเดียวกันค่ะนี้ในกรณีบางคนบางท่าน บุคคลคนหนึ่งที่คุณสงสัยอยู่ คุณไม่มีเวลาไปหาคำตอบจากเขา อาจจะเป็นด้วยเหตุผลที่ว่ามีใครคนเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ อันนี้แป้งขอพูดอีกเรื่องนึงแล้วกันนะคะ ในกรณีของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎถ้าคุณไม่ได้เป็นถูกฝ่ายกระทำคุณเองนั่นแหละที่เป็นคนอยู่ในภาวะอาจจะลุ่มหลงมัวเมากับใครบางคนที่เข้ามา คุณอาจจะเป็นคนมีเจ้าของอยู่แล้ว แต่มีใครคนนึงเข้ามาทำให้คุณสับสนงุนงงในตอนแรก แต่สุดท้ายพวกคุณก็ได้คุยกันคบกัน มันเป็นภาวะรักซ้อนต้องระวัง นะคะมันเกิดขึ้นนะคะ มีใครคนหนึ่งเข้ามา แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นความสัมพันธ์ที่ฉันถูกฉันเป็นมันมีทั้งชาวสองถูกไหมทั้งชาวสองทั้ง มันมีชาวสองด้วยที่ถูกชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎไปกระทำเขาหมอก็ต้องอ่านให้ทั่วถึงนะคะ แต่คุณอาจจะอยู่ในภาวะที่ว่าคุณช้ำกับอีกคน แต่ว่า จักรวาลเปิดโอกาสให้อีกคนเข้ามาหาคุณ เขามาทดแทนความรู้สึกดีๆอะไรบางอย่างให้กับคุณนะคะ ทีนี้มาดูว่าเขาคนนั้นคิดยังไงกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะไพ่ The Emperor มันให้คือชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ แล้วก็ The High Priestess ค่ะ1เหรียญ มันมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะ เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาเองยังอยู่กับคุณณจุดนี้ ตัวเขาเองเป็นฝ่ายที่อยากควบคุมความสัมพันธ์นี้ ในใจลึกๆนะเขามองว่าคุณเป็นอะไรที่แบบ เป็นลูกแมวเชื่องๆที่ว่านอนสอนง่ายนะคะ แต่จริงๆลึกๆเขาไม่รู้เลยว่าคุณรู้อะไรบ้าง อย่างที่บอกว่าคุณกำลังจะหาเหตุผลเพื่อมา support ให้กับตัวเอง ว่าควรจะอยู่ต่อหรือพอกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ แต่คนคนนี้ไม่ได้คิดเอะใจสักนิดเลย เขาแค่อาจจะมี sense นิดหน่อยแต่ว่าเขาไม่ได้เอะใจถึงขนาดที่ว่าคุณต้องการที่จะรู้ความจริงความสัมพันธ์นี้ว่าเขาคิดยังไงคุณจะทำยังไงคุณต่อไป คุณตั้งรับแล้วเขาไม่รู้หรอกว่าตอนนี้คุณตั้งรับแล้ว คุณตั้งรับแล้วว่าถ้าเขามาไม้นี้คุณก็จะตอบไม้นี้กลับไป นะคะ คนคนนี้มีภาวะของการที่อยากควบคุมความสัมพันธ์มากๆ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้อยู่ในกำมือของเขา เขาอยากควบคุมนี้เขาอยากควบคุมความสัมพันธ์นี้ให้มันอยู่ในสถานการณ์ที่เขาต้องการ นะคะ อาจจะมีภาวะอารมณ์ขึ้นๆลงๆหน่อยนะคะ คนคนนี้เวลาที่เขาอยากได้อะไรจากคุณเขาก็มาอ้อนหรือเปล่า ใช่ไหมแล้วคุณก็ใจอ่อนทุกทีนะคะอันนี้ในบางคนบางท่านนะ โอเคทีนี้มาดูกันค่ะว่าแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎจะเป็นอย่างไรค่ะไพ่10ถ้วย10ดาบ10ถ้วย เดี๋ยววางไพ่ให้ดูแล้วให้เห็นอะ ดูสิฟังแล้วย้อนแย้งไหมอะเห็นไหมเดี๋ยวเล่าสถานการณ์ให้ฟังให้ดูไพ่ก่อน10ดาบ10ถ้วยงงเลยหมอเปิดมาก็งงเลย คือลักษณะของมนุษย์ไม่ใช่สิคนสมัยนี้จะเป็นแบบนี้อารมณ์ unstable ขึ้นขึ้นลงลงสถานการณ์ของความสัมพันธ์มันก็เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงค่ะเป็นอย่างนี้นะคะเท่าที่อ่านไพ่มาเนี่ย นี่3ถ้วยอีกเดี๋ยวเล่าให้ฟังเลยนะคะ โอเคค่ะ High Priestess ค่ะบางท่านคุยเอาโทษค่ะ Hierophant บางท่านคุยกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะความสัมพันธ์นี้ค่ะ คุณทั้งสองคนนะคะเขามีเกณฑ์ที่จะ พูดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการพาคุณเนี่ยไปรู้จักกับญาติพี่น้องกับเพื่อนฝูง กับคนที่สนิทใกล้ตัวของเขามันเป็นสภาวะของความสุขมากเลยที่ได้ใช้ความรู้สึกดีๆคุณจะได้รับความรู้สึกดีๆจากเขาค่ะแต่อยู่ๆค่ะจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบ อยู่ๆเขาก็เปลี่ยนนะคะอยู่ๆเขาก็เปลี่ยนทำให้คุณต้องทุกข์ใจขึ้นมาอีกนะคะคุณอาจจะไปได้ยินอะไรบางอย่างจากคนที่เขาพาคุณไปแนะนำรู้จักนั่นแหละว่า คนเนี้ยมันพาคนอื่นมารู้จักเยอะแยะแล้วอะไรประมาณนี้คุณอาจจะได้ไปยินข่าวอะไรบางอย่าง นะคะที่แบบตอนแรกคุณก็หลงดีใจว่าเขาพาคุณไปรู้จักญาติพี่น้องรู้จักคนเพื่อนสนิท เปิดกว้างเปิดสังคมกว้างขึ้นหรือเอาง่ายๆว่า เขาเปิดเผยตัวตนของคุณให้คนอื่นรับรู้มากขึ้นแต่ภาพว่าคุณจะได้ไปจะไปได้ยินข่าวอะไรบางอย่างที่แบบอ้าวไม่ใช่เราคนเดียวนี่ที่เขาเปิดตัวเปิดเผยนะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้มันก็มีเกณฑ์ที่คุณอาจจะมีการไปพูดหรือสื่อสารอะไรบางอย่างกับเขาว่าฉันรู้เรื่องนี้มาแล้วคนคนนี้จะเปลี่ยนเป็นหน้ามือเป็นหลังมือเลยว่า ก็ไม่มีอะไร ถ้าเกิดเธอจะอะไรกับเราเยอะมาก ฉะนั้นมันก็ให้อยู่แค่ตรงนี้แหละไม่ต้องไปไกลมากกว่านี้อะไรเงี้ยคุณจะอาจจะได้รับคำพูดที่มันไม่ดีอ่ะแล้วไพ่10ไม้เท้าออกมาอีกเห็นไหม เนี่ย นะคะเป็นภาวะที่คุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายแบกความสัมพันธ์นี้เอาไว้ นะคะแต่ในเรื่องของสถานการณ์ก็คือคนคนนี้จะเงียบๆแล้วก็เก็บตัว เขาจะทำตัวเงียบแล้วก็เก็บตัว จะไม่ให้คุณได้รู้ถึงเรื่องที่เอาง่ายว่าเขาจะทำตัวเงียบเก็บตัว เพื่อให้ตรงกันข้ามกับข่าวที่คุณได้ยินมาในทางร้ายๆของเขา ไพ่ Hierophant บอกอย่างนี้นะคะ เขาจะทำตัวเงียบๆอ่ะเพื่อเก็บตัวเลยนะคะเพื่อให้คุณได้รับรู้ว่าสิ่งที่คุณรู้มาไม่ใช่เรื่องจริงนะ สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะก็จะเป็น ประมาณนี้แต่ถามว่าพวกคุณยังคบกันอยู่ไหมยังคบกันอยู่ยังเข้าใจกันอยู่นะคะแต่ว่ามันจะมีภาวะเหมือนหวาดระแวงซึ่งกันและกันอยู่บ้าง นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ไปเที่ยวด้วยกันด้วยนะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ คุณมีเกณฑ์จะได้ไปเที่ยวไปทริปเล็กๆกับเขานะคะ เดินทางท่องเที่ยวด้วยกัน หรือว่ามี activity อะไรต่างๆร่วมกัน ถ้าใครเป็นคนที่คุยกับชาวต่างชาติอยู่ อาจจะมีการแบบวิดีโอคอลคุยกันในเทศกาลสำคัญ หรือว่าวันพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะมีวันพิเศษวันหนึ่งเกิดขึ้นในปักแรก พวกคุณจะมี เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย มี กิจกรรมที่ทำร่วมกัน happy เป็นสถานการณ์ที่ happy ในช่วงสั้นๆนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อที่ การงานแล้วกันเนาะของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ The Moon โอ้ คุณอยู่ในภาวะที่ไม่มีใครสนใจคุณนะคะ หัวเดียวกระเทียมลีบเลย เหมือนทำงานอยู่ตัวคนเดียว ทำอะไรก็ผิดพลาดพึ่งพาใครไม่ได้ในช่วงนี้ นะคะ ไพ่บอกว่าเรื่องการงานนะคะ ในช่วงนี้คุณจะต้องรอบคอบหน่อย เพราะว่าคุณอาจจะอยู่คุณจะเกิดอยู่ในภาวะที่ว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะต้อง คุณอาจจะโดนหลอก โดนใครหลอกในที่ทำงาน รุ่นน้องหรือบริวารหรืออะไรอย่างเงี้ย เพื่อนร่วมงานอะไรต่างๆ ระวังโดนหักหลัง อันนี้ในกรณีบางท่านบางคนนะคะ แล้วทำให้คุณจะต้องมาสะสางงานที่คุณไม่ได้เป็นคนทำผิดพลาดเลย มีเกณฑ์จะต้องระวังนะคะ เจ้าของกิจการเช่นเดียวกัน มีเกณฑ์ที่ชื่อเสียงของคุณในเรื่องของร้าน ในเรื่องของกิจการของคุณ มีเกณฑ์ที่ชื่อเสียงของคุณจะเสียหายนิดๆหน่อยๆ ยังก็ต้องระวังทำให้มันรัดกุมในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้งานถ้าใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจ อย่างที่บอกมันมีเหตุที่แบบ ค้าขายหรืออะไรจะเงียบหน่อยนะคะในช่วงปักแรก ฉะนั้นคุณต้องหาวิธีเลย ถ้าคุณเป็นหน้าร้านคุณขายออนไลน์เอานะคะ ถ้าเกิดว่าออนไลน์ไม่ดีก็เริ่มดูหน้าร้านหรือว่าจะ เอาง่ายๆว่า สั่งเป็นออเดอร์ ก็ได้ มันมีวิธีอ่ะ คุณต้องปรับแผนธุรกิจเอานะคะ ว่าจะต้องหาทางและวิธีไหนและให้ของออกไปมากที่สุดนะคะ ดูเรื่องการเงินของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎหน่อย การเงินของชาวราศีกรกฎ คุณจะได้รับชำระหนี้สินเก่าๆที่ใครก็ตามติดหนี้คุณค่ะนะ คุณจะได้รับการชำระคืนนะคะ คือง่ายๆจะได้คืนอ่ะ จะได้เงินคืนนั่นแหละ จะได้เงินคืน นะคะ คุณจะได้เงินคืน แล้วก็7เหรียญ เงินใดๆก็ตามอ่ะที่ชาวเกษตรกร อันนี้ขอพูดเรื่องเกษตรกรนิดนึงนะคะ ใครที่เป็นเกษตรกรทำการเกษตรนะคะ มีแนวโน้มที่เงินอะไรที่เรารออยู่นะคะ เงินปันผลหรือเงินอะไรที่เรารออยู่ก็แล้วแต่ มีโอกาสที่คุณจะได้เงินก้อนนั้นนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้เงินก้อนนั้นมาแล้วนะ จากที่คุณรอนะคะ ส่วนการเงินก็ยังมีเงินอยู่นะคะยังมีเงินใช้อยู่โชคลาภยังไม่มีนะคะโชคลาภยังไม่มี สี่ดาบเนี่ย ระวังเรื่องมีเกณฑ์เสียเงินเพราะเรื่องเจ็บป่วยเช็คสุขภาพให้ดีนะคะช่วงนี้ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีอาจจะเป็นโรคปัจจุบันทันด่วนนะคะต้องดูนิดหนึ่งนะ ถ้ามีอะไรขึ้นมาหมอก็จะทักนะคะแต่ปกติถ้า ดูดวงส่วนตัวหมอไม่รับเรื่องสุขภาพนะรับแค่งานการงานแล้วก็การเงินความรักนะจ๊ะ โอเคทีนี้มาดูกันต่อนะคะกับคำแนะนำนะคะของ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะคำแนะนำ คนโสดก่อนคนโสดก่อน มีโอกาสจะกินเด็กเหมือนกันนะเนี่ยช่วงเนี้ย <laughs> นะคะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะมีคนอายุน้อยกว่าเข้ามาหาเข้ามาจีบเข้ามาคุยนะคะถ้าใครเพิ่งอกหักจะมีเด็กอายุน้อยกว่ามารักษาแผลใจให้คุณนะในช่วงนี้ ทีนี้มาดูกันต่อที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ ช่วงนี้ยังไม่ใช่จังหวะอะไรของคุณที่คุณจะพูดความรู้สึกภายในใจให้กับเขารับรู้ได้ นะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะต้องไปช่วยเหลือเขาเรื่องอื่นหรือมีธุระเรื่องอื่นที่ จะต้องไปช่วยเหลือเขาก่อนกับการที่ คุณกับเขาจะได้เคลียร์ใจกันเนี่ยยากโอกาสนั้นยังไม่มีนะคะฉะนั้นไพ่แนะนำว่า สิ่งใดที่เราจะช่วยเหลือเขาได้ก็ช่วยเหลือไปก่อนอย่างน้อยสิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาจดจำและมันเป็นเหมือนแต้มที่เก็บเอาไว้เพื่อให้วันหนึ่งคุณจะพูดความรู้สึกหรือความต้องการที่อยากให้เขาทำกับคุณได้นะคะ คนมีคู่ค่ะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ โอ้ยเถียงกัน ละหองละแหงกันแต่ไม่มีเกณฑ์เลิกลานะคะไพ่สองเหรียญนะคะ ดูสินะแต่ว่าไพ่ King of Swords มาเนี่ยดูสินะคะเนี่ยอู้ราชาถือดาบเลยช่วงนี้มีความคิดเห็นเป็นของตัวเองกันเยอะอยู่เนาะเป็นตัวของตัวเองกันมากเลยนะคะมีเกณฑ์ที่จะระหองระแหงกัน ไพ่บอกว่ารีบโกรธก็รีบหายหายให้ไวนะคะโอเคจะได้รักษาความสัมพันธ์อย่างนี้กันไปเรื่อยๆนะคะบ้านยังไงก็เป็นบ้านอันนี้ในบางท่านบางคนนะคะคุณหาเวลาถ้าอันนี้เป็นคนที่เป็นครอบครัวนะถ้าช่วงนี้คุณมีปัญหาทะเลาะกันบ่อยมากเลยค่ะ หาเนี่ยสงกรานต์เนี่ยเห็นไหมเดือนเมษาทำบุญเลี้ยงพระก็ได้นะคะที่บ้านหรือ ถ้าไม่สะดวกยังไงก็ ทำหิ้งพระให้สะอาดสะอ้าน นะคะแล้วก็ไหว้พระ สวดมนต์นะคะแล้วก็ หรือว่านิมนต์พระนะคะมา เขาเรียกว่านะพรมน้ำมนต์เป็นสิริมงคลให้กับที่บ้านแล้วก็เจ้าที่เจ้าทางก็เลี้ยงดูท่านให้ดีนะคะทำความสะอาด นะคะทำความสะอาดศาลพระภูมิทำความสะอาด ศาลพระภูมินะคะ แล้วก็น้ำหรือว่าอะไรก็ต้องเปลี่ยนบ่อยๆทุกสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่าให้ขาด นะคะอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะคะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวอะไรอยู่ใน description box ด้านล่างนะจ๊ะหรือกดมา มันจะมี LINE แอดให้ข้างล่างนะคะในกล่องข้อความนะคะถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าแอดแล้วมันยาวนะชื่อแอดไลน์มันยาวแต่มันก็ชื่อเดียวกับช่องแป้งนะคะโอเคทุกคนโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ